สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโฟกัสก็จะมาทำไก่ทอดทงคัตสึนะคะ จริงๆมันต้องใช้เป็นหมูเนาะแต่ว่า ตอนที่คุณแม่ไปซื้อเนี่ย หมูมันหมดก็เลยซื้อเป็นไก่มาแทนนะคะ นี่ค่ะแรกเราก็จะหั่นไก่ก่อนนะ หั่นประมาณนี้เลย อันนี้โฟกัสใช้เป็นสันในใช่ไหม โฟกัสใช้เป็นสันในแล้วก็เอามาหมักนะคะ ด้วยเกลือพริกไทยรสดีแล้วก็ซีอิ๊วไม่ใช่ซีอิ๊ว เขาเรียกอะไรนะซอสฝาเขียวนั่นแหละเรียกว่าถูก แต่โฟกัสจะโชว์วิธีการถอดถุงมือสไตล์โฟกัส โอเคเสร็จ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการเอาไข่ก่อน โอเคทุกคน ได้แล้ว เราก็นำไข่นะคะนี่โฟกัสใช้เป็นเบอร์0นะ ใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้นะคะ นี่ตอกไข่ลงไปแล้วก็ ทิ้ง จากนั้นเราก็ตีไข่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโฟกัสก็จะมาทำไก่ทอดทงคัตสึค่ะ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็มีไม่เยอะมากนะคะ มีประมาณ4-5 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกคือไก่นะคะ หรือว่าใช้เป็นหมูก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นอิสลามก็ใช้เป็นไก่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเอาไปหมักด้วยเกลือพริกไทยรสดีแล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ2ค่ะคือแป้งทอดกรอบนะคะแล้วก็มาใส่ในภาชนะ3คือไข่ไก่ค่ะอันนี้โฟกัสใช้เบอร์0นะนี่แล้วก็มาตีให้มันเข้ากัน ไม่ต้องปรุงรสนะคะไข่ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ อันนี้คือโฟกัสล้างมือนะ ขอใช้มือละกัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือด้วยถุงมือ ลิ้นพัน ขั้นแรกก็คือ ให้เรานำไก่เนี่ย เดี๋ยวขอขยับของแป๊บหนึ่ง นะคะ มาชุบลงในแป้งชุบแป้งทอดของเราก่อน นี่ให้มันเข้ากันทั้งสองด้านเลย โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามาชุบกับไข่ของเราแบบใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้ส้อมที่เราตีไข่เมื่อกี้เอาไข่มาราดมัน อย่างนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ นี่เกล็ดขนมปังของเราตัวที่จะทำให้ไก่ทอดทงคัตสึของเราอร่อยอร่อย นี่ งั้นเราก็ใส่ลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาอันนี้ราดเลยค่ะ เกล็ดขนมปังที่อยู่ข้างๆนะคะ ราด อย่างนี้ แล้วเราก็บีบนะคะ มันจะได้เข้าด้วยกันเลย บีบนี้ บีบแน่นๆนะ
อันนี้ตั้งน้ำมันเลยนะ
ค่ะ ตั้งน้ำมันเลย ระหว่างเรานี้เราก็สามารถตั้งน้ำมันรอได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้อย่างนี้ จากนั้นเราก็ วางบนเขียงของเราก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าโฟกัสหาจานไม่เจอ แล้วเราก็ทำเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าไก่ของเราจะหมดจ้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เอาไก่ที่เราคลุกไว้เนี่ยลงมาทอดแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้นะชิ้นนี้สุกละ นี่ไงน่ากินไหมแล้วเราก็นี่กระเด็ดน้ำมันด้วย แล้วก็เอามาใส่จานไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ พอถ้าทอดเสร็จทั้งหมดเราก็จะพักให้เย็นสักแป๊บนึงแบบ ไม่ต้องให้เย็นสนิทนะแค่ให้มันไม่ร้อนมากเดี๋ยวปากพองแล้วก็จะหั่น นี้แล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวโฟกัสเนี่ยจะหั่นแล้วก็เอาไปให้พี่ฟิวชิมบนห้องนะคะ เนื่องจากโรงเรียนพี่ฟิวมีคนติดโควิดที่ฟิวเลยต้องอยู่ในห้อง เป็นการกักตัวที่บ้านนี่แหละ นี่จะให้ดู นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนี่ ใส่ไป อันนี้คือ เขาเรียกอะไรนะถ้วยเฟรนช์ฟรายเมื่อเช้าซื้อมากิน ก็เก็บเอาไว้ โอเคแล้วก็หั่นให้เป็นประมาณว่าชิ้นพอดีคำนะคะ ฟิวจะได้กินง่ายๆหน่อย อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากอะคือโคตรหอม อุ้ย
<laughs>
อุ้ย <laughs> สงสารพี่ฟิว
กินหมดโอเยอะจัง
หมดค่ะเพราะว่า กักตัวแล้วเนี่ยแล้วก็เครียดแล้วก็เลยหิว นี่ค่ะ อุ้ยหอมน่ากินมาก โฟกัสจะบอกว่าคือถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงจะกินประมาณว่ากับซอสมะเขือเทศเนาะแต่ว่า บ้านโฟกัสเนี่ยจะมีน้ำจิ้มประจำบ้านนะคะ คือไม่ได้ทำเองจ้ะซื้อมาคือน้ำจิ้มสุกี้ นะ นี่น่ากินมาก แล้วเราก็จะไปหยิบน้ำจิ้มสุกี้ โอเคแล้วก็ไม้จิ้มฟันด้วย อาจจะดูแบบ เกล็ดขนมปังไงมันกรอบมันก็เลยกระเด็นกระดอน นี่นะคะใส่น้ำจิ้มสุกี้แบบ โอ้ย โอเค ได้แล้วของพี่ฟิล
อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเมนูกักตัวที่โฟกัสแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ มันคือไก่ทอดทงคัตสึที่อร่อยมากๆเลยนะคะ โฟกัสเนี่ยอยากบอกเพื่อนๆว่าโควิดก็มารอบ2แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย